ทองคำที่อยู่ในตัวเรา ฟังดูเหมือนชื่อหนังเลยนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่านี่คือเรื่องจริง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงความจริงที่น่าทึ่งมากๆว่า ในร่างกายของพวกเราทุกคนเนี่ยมีทองคำซ่อนอยู่จริง ๆ
ใช่ครับ ไม่ได้พูดเล่นนะ เราทุกคนกำลังพกพาสมบัติที่ซ่อนไว้อยู่กับตัวจริง ๆ และไม่ใช่การเปรียบเปรยอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่หมายถึงทองคำ ทองคำแท้ๆเลย ในระดับโมเลกุลเลยล่ะครับ เอาละครับ มาดูกันที่ตัวเลขกันเลย ในร่างกายคนเราเนี่ยนะที่น้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 70 กิโลกรัม จะมีทองคำอยู่ประมาณ 0.2 มิลลิกรัมครับ 0.2 มิลลิกรัม ฟังดูอาจจะน้อยมากๆมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่มันมีอยู่จริงนะครับ แถมยังวัดค่าได้ด้วย
แล้ว 0.2 มิลลิกรัมเนี่ยมันเล็กขนาดไหน ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราสกัดทองคำทั้งหมดในตัวคนคนหนึ่งออกมานะ แล้วเอามาหลอมรวมกัน มันจะกลายเป็นลูกบาศก์เล็กจิ๋วที่มีความกว้างแค่ 0.22 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง โอ้โห คือเล็กกว่าปลายเข็มอีกนะเนี่ย
แต่เดี๋ยวก่อนครับ นั่นคือทองคำจากคนแค่คนเดียวนะครับ แล้วถ้าเราลองมองภาพใหญ่ขึ้นล่ะ ถ้าเรารวบรวมทองคำจากประชากรโลกทั้งหมดเกือบ 8,000 ล้านคน คิดว่าเราจะได้ทองคำเท่าไหร่ คำตอบคือมากถึง 1,600 กิโลกรัมเลยครับ
1,600 กิโลกรัม มันเยอะขนาดไหน ก็พอที่จะเอาไปทำเป็นทองคำแท่งมาตรฐานที่เราเห็นกันในหนังได้ ตั้ง 128 แท่งเลยนะ โห ถึงมันจะดูไม่เยอะเมื่อเทียบกับทองคำทั้งหมดในโลก แต่ลองคิดดูสิครับว่านี่คือทองคำที่มาจากร่างกายของพวกเราทุกคนล้วนๆเลยนะ น่าทึ่งมาก พอเรารู้แบบนี้แล้วคำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ และไอ้เจ้าทองคำพวกนี้เนี่ย มันเข้ามาอยู่ในตัวเราได้ยังไงกัน มันมาจากไหนกันแน่
เอาละครับ เรามาย้อนรอยการเดินทางของมันกัน ซึ่งจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมาจากน้ำครับ ใช่แล้ว น้ำที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี่แหละ คือทุกอย่างมันเริ่มจากตรงนี้เลย ในมหาสมุทร ในแม่น้ำ หรือแม้กระทั่งน้ำพุตามธรรมชาติทั่วโลกเนี่ย มันมีทองคำในปริมาณน้อยนิดละลายปะปนอยู่ด้วยครับ และที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือปริมาณทองคำในน้ำแต่ละที่เนี่ยมันไม่เท่ากันเลยครับ ลองดูตารางนี้นะ อย่างมหาสมุทรแอตแลนติกใต้เนี่ยมีน้อยมากๆ แค่ 0.004 ppb เอง แต่พอไปดูที่ชายฝั่งแปซิฟิกแถววอชิงตัน โห พุ่งไปถึง 24.5 เลย มันแสดงให้เห็นชัดเลยว่าแต่ละพื้นที่ของโลกเราเนี่ยมันมีแร่ธาตุแตกต่างกันจริง ๆ และเรื่องที่เราคุยกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องมโนนะครับ มันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับนะ อย่างในภาพนี้คือรายงานของสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐ หรือ USGS ครับ เขาศึกษาเรื่องการมีอยู่ของทองคำในธรรมชาติแบบนี้มาตั้งแต่ปี 1970 แล้ว คือเป็นเรื่องที่มีการบันทึกไว้อย่างเป็นทางการเลย
ทีนี้ถ้าถามว่าที่ไหนมีทองคำละลายอยู่เยอะที่สุด คำตอบที่น่าทึ่งก็คือ น้ำพุร้อนใต้พิภพครับ
คือไอ้ความร้อนกับแรงดันมหาศาลใต้โลกเนี่ยมันเหมือนเป็นเครื่องสกัดแร่ธาตุชั้นดีเลย มันละลายทุกอย่างรวมถึงทองคำแล้วก็พามันขึ้นมาพร้อมกับน้ำร้อนๆที่ผิวดิน มีตัวอย่างที่พีคมากๆเลยนะ ที่นิวซีแลนด์มีน้ำพุร้อนที่ชื่อว่าแชมเปญพูลครับ ตรงตะกอนแร่ที่ทับถมกันรอบๆเนี่ยพอเขาเอาไปวิเคราะห์ดู ปรากฏว่ามีความเข้มข้นของทองคำสูงถึง 80 ส่วนในล้านส่วน 80 ppm คือมันสูงกว่าแหล่งน้ำปกติแบบเทียบกันไม่ติดเลยครับ โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าทองคำมันอยู่ในน้ำอยู่ในดิน แต่คำถามต่อไปก็คือ แล้วมันเข้ามาอยู่ในตัวสิ่งมีชีวิตได้ยังไง มันข้ามจากโลกของหินดินแร่ มาสู่โลกของพืช สัตว์และคนได้ยังไง นี่แหละครับ คือบทต่อไปของการเดินทาง คำตอบก็คือ พืชครับ พืชคือประตูบานแรกเลย คือตอนที่พืชดูดน้ำดูดแร่ธาตุจากดินด้วยรากของมันเนี่ย มันก็ดูดเอาอนุภาคทองคำเล็กๆ พวกนี้เข้าไปด้วย นี่แหละครับ คือจุดที่ทองคำได้ก้าวเข้ามาสู่ชีวมณฑลหรือโลกของสิ่งมีชีวิตเป็นครั้งแรก พอเป็นแบบนี้นักวิทยาศาสตร์ก็เลยเริ่มสงสัยกันสิครับว่า เอ๊ะ แล้วมันจะมีพืชบางชนิดไหมนะ ที่แบบว่าเป็นนักสะสมทองคำตัวยงเลย คือดูดทองคำเก่งกว่าพืชชนิดอื่น ๆ อะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็มีเรื่องราวน่าสนใจนะครับ เคยมีการศึกษาชิ้นหนึ่งในปี 1943 ที่รายงานว่า โห ไปเจอทองคำในเถ้าของต้นหญ้าถอดปล้องเยอะมาก ตั้ง 610 ส่วนในล้านส่วน แต่พอเวลาผ่านไปเทคโนโลยีการวิเคราะห์มันดีขึ้นใช่ไหมครับ เขาก็เลยกลับไปดูใหม่ แล้วก็พบว่า เอ ตัวเลขนั้นอาจจะผิดพลาดก็ได้นะ นี่แหละครับคือเสน่ห์ของวิทยาศาสตร์ คือมันมีการตรวจสอบ ยืนยัน และแก้ไขข้อมูลกันอยู่ตลอดเวลา เอาละพอทองคำเข้ามาอยู่ในพืชแล้ว ที่เหลือก็ง่ายเลยครับ มันก็คือเรื่องของห่วงโซ่อาหารล้วนๆเลย สัตว์กินพืชมากินพืชก็ได้ทองคำเข้าไป สัตว์กินเนื้อมากินสัตว์กินพืชอีกที ก็ได้ทองคำต่อไปเป็นทอดๆ รวมถึงการที่สัตว์ดื่มน้ำที่มีทองคำปนอยู่โดยตรงด้วย มันก็วนเวียนอยู่ในระบบนิเวศแบบนี้แหละครับ แล้วก็มาถึงจุดสุดท้ายของห่วงโซ่อาหาร นั่นก็คือมนุษย์เรานี่เองครับ และพอทองคำมันมาอยู่ในร่างกายเราแล้วเนี่ย เรื่องราวมันซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ เพราะมันไม่ได้เป็นแค่แร่ธาตุที่บังเอิญปนเข้าไปเฉยๆ แต่มันมีบทบาททางการแพทย์ที่น่าทึ่งมากๆด้วย ทางการแพทย์เนี่ยเขามีศัพท์เรียกเฉพาะเลยนะครับสำหรับการใช้ทองคำเพื่อการรักษา เขาเรียกว่า chrysotherapy หลักๆ เลยคือเขาใช้สารประกอบทองคำเนี่ยในการรักษาโรคอย่าง ข้ออักเสบรูมาตอยด์เพราะมันมีคุณสมบัติช่วยลดการอักเสบได้นั่นเอง แน่นอนครับ อะไรที่มันเป็นยาได้ มันก็เป็นพิษได้เหมือนกัน การรักษาด้วยทองคำก็เหมือนกันครับ คือต้องคอยเฝ้าระวังอย่างดีเลย มีงานวิจัยตั้งแต่ปี 1980 แล้วที่พบว่า ถ้าคนไข้มีระดับทองคำในเม็ดเลือดแดงสูงเกินไปเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นพิษได้ ดังนั้นหัวใจสำคัญเลยก็คือการควบคุมปริมาณให้อยู่ในระดับที่พอดี มากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ได้ผล ทีนี้นอกจากเรื่องทางการแพทย์แล้ว มันก็มีการเอาทองคำเข้าร่างกายอีกแบบหนึ่งที่ดูจะหรูหราฟู่ฟ้ากว่าเยอะเลย นั่นก็คือการกินทองครับ ใช่แล้วครับ พวกอาหารหรือขนมที่เขาเอาทองคำเปลวมาแปะๆตกแต่งนั่นแหละครับ แต่เดี๋ยวก่อนตรงนี้ต้องระวังให้ดีเลยนะครับ เพราะมันมีทั้งของจริงกับของปลอม ทองคำเปลวที่จริงได้จริงๆเนี่ยมันต้องเป็นทองคำบริสุทธิ์สูงมากๆนะครับ ซึ่งร่างกายเราจะไม่ได้ดูดซึมมันเข้าไป แค่ผ่านแล้วก็ขับถ่ายออกมา แต่มันมีของที่เรียกว่าทองคำเปลววิทยาศาสตร์ที่ขายกันถูกๆ อันนั้นนะทำจากสารเคมีอื่นๆ ซึ่งอาจจะมีโลหะหนักที่เป็นพิษปนเปื้อนอยู่ด้วย ถ้ากินเข้าไปนี่อันตรายมากนะครับ เพราะมันจะไปสะสมในร่างกายได้ และทั้งหมดนั่นก็คือการเดินทางของทองคำครับ จากน้ำในมหาสมุทรสู่พืช สู่สัตว์ และสู่ร่างกายของเรา สุดท้ายแล้วทองคำเล็กๆ ที่อยู่ในตัวเราเนี่ย มันไม่ใช่แค่แร่ธาตุธรรมดาธรรมดา แต่มันคือหลักฐานชิ้นเล็ก ๆ ที่จับต้องได้ ที่บอกเราว่าร่างกายของเราทุกคนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้จริง ๆ เป็นส่วนหนึ่งของธรณีวิทยาของดาวเคราะห์ดวงนี้เลย มันก็เลยนำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยครับ ว่าการที่เรามีความเชื่อมโยงสีทอง ที่ใกล้ชิดขนาดนี้กับดาวเคราะห์ของเราเนี่ย มันมีความหมายที่แท้จริงว่าอะไรกันแน่ การที่เรามีชิ้นส่วนของโลกไหลเวียนอยู่ในตัวเราตลอดเวลา มันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเรา และตำแหน่งของเราในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งและชวนให้เรากลับไปขบคิดต่อจริง ๆ ครับ